ท่านั้นเองครับ แต่ว่าโครงเรื่องเดียวกัน และโครงเรื่องนี้ทุกคนรับรู้พอๆ กันครับ ไม่จำเป็นจะต้องสะท้อนและ
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชน อัลฮัมดุลิลละห์ โดยเฉพาะเรามีคนที่มีคุณภาพนะครับ หมอแวของเรานะครับ กำลังมองเห็นอยู่นะครับ เป็นบ้านที่เราผลิตแพทย์ คนที่จะ
Tapi โครงการที่จะผลิตแพทย์ 1,000 อัตรา deh, insya-Allah. Deh, lo ni tengoh duk เดินหน้าไปแล้วนะครับ โครงการ Lepas pada kita dengar, bomo we dengar hari ni.
ถ้าฝรั่งอังกฤษมารักษาบ้านเรา สิงคโปร์มารักษาบ้านเรา กับหมอแว หมอของประชาชน ยกมืออีกครั้งครับ 2 นิ้วนะครับ แล้วขยับมาอย่างนี้นะครับ เบอร์ 2 เบอร์ 2 ถ้าจะกาเบอร์ 1 ให้ลงเบอร์ 2 ถ้าจะกาเบอร์ 3 ให้ลงเบอร์ 2 นะครับ
Sapo dio perut besar apabilo dio jadi kerajaan, dio nok wak นโยบาย. Hak ni dio tak nok wak semua tu. Ha, bunyi kata orang tu. Ha, sungguh kau.
Lalu. Mek ni wak woh ulu. Mek, mek. Mek ni wak woh ulu. We ni jong atas ข้างในต่อ หอยเล็กๆ อ่ะ มันไม่เยอะครับตรงนี้ ตรงนี้วันนี้ก็ยังมี ผมก็จะเก็บครับวันเสาร์อาทิตย์ เอาไปกินบ้าง ที่เหลือก็ไปขาย ไม่มีเงิน พอไม่มีเงินก็เลยต้องยกเลิก ต้องว่ากันใหม่ จนสุดท้ายได้เรียนแพทย์ที่ มอ.หาดใหญ่ นี่คือชีวิตของผม Ambo ni pergi kerja lain. Tapi we kato tosoh. Bakpo tosoh? Dio kato kito keno pai tulung. Ore jingok dio susoh dari mano? Buke supo putih hok semak mai ke pek bungo. Buke gi pek bungo. Gi semak pek bungo. Buke ore Naro ore jingok. Ado ore cerdik, walaupun ore mati buke pun, ore lain ado lagi. Mungkin caro di rumoh mulo. Di sini bombing ore Naro ore jingok. Atau การแห่งรัฐ ทำไมล่ะ คนกรุงเทพเวลาป่วย ได้เจอแพทย์ เราจะเห็นภาพ นี่คือถอดรองเท้าครับ แล้วก็เดินไปกิน Betul tak? จองคิว rumah sakit tak lipat. Pukul ni 6 โมงต้องไปแล้ว ทิ้งรองเท้าเพื่อจองคิวครับ แพทย์ก็จะมาตรวจ แต่ด้วย kerano anok rama. Sakni jale gi belake. Supiang punyo tolo. เมืองกับคนนราธิวาสกับยี่งอ ไม่ใช่คนโง่ เป็นคนที่มีการศึกษา เป็นคนที่ไม่ต้องใช้